พามาดูบรรยากาศของร้านอาหารทะเลเปิดใหม่นะคะ อยู่ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะคะ พอสุดถนนบางขุนเทียนชายทะเลเลี้ยวซ้ายมาประมาณ 1 กิโลนะคะ จะเจอกับร้านนี้นะคะ อยู่ขวามือวนาเลซีฟู้ดนะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำของเขานะคะ ห้องน้ำเขาก็ตกแต่งบรรยากาศแบบธรรมชาติเลยนะคะ ก็อยู่ตรงลานจอดรถนะ ห้องน้ำนะ เราพามาดูห้องน้ำก่อนนะคะ ก็มีประมาณ 3 ห้องนะคะ นี่วิวก็อย่างนี้เลยนะคะ เปิดโล่งเป็นกระจกใสนะคะ ร้านนี้เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงไปจนถึง 4 ทุ่มนะคะ เมนูอาหารเขาจะเป็นเมนูตั้งแต่ราคา 100 กว่าบาทไปจนถึงหลักพัน 6,500 บาทนะคะ เมื่อกี้ที่เราเปิดมานะ ส่วนนี้เป็นเมนูพวกซาซิมิก็มีนะคะ แล้วก็เมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูอาหารทะเลนะคะ อันนี้เป็นหอยสุราษฎร์นะคะ ตัวละ 95 บาท ปูนิ่มไข่ฟินเวอร์นะคะ 350 บาท ก็ราคาเมนูอาหารก็จะอยู่ประมาณตั้งแต่ 150 ไปจนถึง 6,500 บาทนะ ส่วนเมนูตรงนี้นะคะเป็นส่วนของคาเฟ่นะคะ ราคาก็เริ่มตั้งแต่ 55 บาทไปจนถึง 95 บาทนะคะ มีทั้งร้อนเย็นแล้วก็ปั่นนะคะ วันนี้เรามากัน 3 คนนะคะ เมนูที่เราสั่งก็จะมีปลาหมึกผัดไข่เค็ม ยำใบชะครามข้าวเปล่า 2 จานนะคะ แล้วก็ยำถั่วพู ข้าวผัดปูจานหนึ่งนะคะ บวกกับน้ำโค้กขวดหนึ่ง น้ำแข็งถังหนึ่งนะคะ อัญชันนมสดนะคะ แล้วก็ลาเต้ปั่น รวมกันทั้งหมดนะคะ ราคา 1,080 บาทนะคะ คลองที่เราเห็นอยู่นี้เรียกว่าคลองพิทยาลงกรณ์นะฮะ วนาเลซีฟู้ดนะคะ อยู่เส้นบางขุนเทียนชายทะเลนะคะ การเดินทางมานะก็ใช้เส้นตรงมาจนสุดถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาอยู่ใกล้ๆกับร้าน ครัวใบไม้ชายคลองนะคะ ก็ลองตั้ง GPS มานะ บรรยากาศดีมากนะ เนี่ยฮะ ปึ๊บ โอ้อย่างดีเลยฮะ บรรยากาศของเขา ก็โซนที่นั่งเขาก็มีหลากหลายดีนะ มีตรงที่เป็นตรงพื้นนะคะ แล้วก็ ขึ้นไปอยู่บนรังนกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ